อ่าเข้าบ่เตีย
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะเด้อคลิปนี้นะแอดมินเจี๊ยบเสียบ พามาตามแนวทางปู่มาใหม่ ปู่ให้มาแต่ตองวดแล้วล่ะพี่น้อง แต่ได้ยินข่าวว่าหลังปล่อยออกไปฝันดีดีว่าซั่น ไล่มาแต่หลายมือแล้ว
เออฝันฝันฝันดีอยู่
ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้าเจริญพร
ค่ะ อันเป็นจังไดเนี่ยคือว่าฝันดีครับเจ้าค่ะปู่
โอ้ฝันก็ฝันดีอยู่แล้วฝันสบายขึ้นเมื่อคืนยังฝันอีกอยู่เด้
เมื่อคืนนี้ปู่ก็ฝันอีกบ่ค่ะ
แม่นเมื่อคืนก็ยังฝันกับผมฝันก็มาฝันหลายเที่ยเดี๋ยวมันได้แม่นบ่นอกเลยว่าเนาะ
โอ้หลังปล่อยชุดตองวดออกมานี่ฝันดีแต่นายเนาะค่ะปู่เนาะ
ฮะ
หลังปล่อยชุดตองวดออกมานี่ฝันดีแต่นายเลยบ่ค่ะปู่
แม่น
ป้าดโถพี่น้อง
มันก็ฝันไม่เรื่อยฝันได้เลยฝันนี่เพื่อนนั่งฝันเรา เขาพากันกินเขา อันนี้ เออกินเขาเอาเนี่ยยังไม่สู้กันกินสิแม่มันขึ้นไหม
ผู้ใดกินข้าวปู่
ก็ไม่ลูกไม่หลานน่ะออกมากินเขานะมันเอาเขาไม่กินพนักงานน่ะฝันเห็น้เขาน่ะ
โอ เห็นคนหลายซุ่มแซว
หืม
เห็นคนหลายจะบ่ปู่ เห็นคนหลายมากินข้าวกินน้ำ
แม่น เสียงบ่ค่อยชัดปานใดแม่
อืมชัดอยู่ค่ะเจี๊ยบได้ยินชัดอยู่
มันดังมันดังกล่องหดเขาใครจะปานไหน
อ่า ปู่ฝันว่างไหนก่อนค่ะ
โอ้ฝันว่าเห็นโยมเขาเอาเนี่ยเอาหยังไม่สู้กันกิน
อืม
อืม สู้กันกินมาเนี่ยปู่ก็เลยว่าโอ้ได้ กินน้ำเขาแต่เนี่ย
ปู่กับมาคือกัน
ฝันเมื่อคืนน่ะ
อืม
อืม
เอามันได้เนี่ยมันได้เป็นอ๋อแต่ได้เนี่ยเนี่ยมันเป็นหนึ่งมันเป็นหยังกันเนี่ย
เนื้อ โอ้เนื้อ
เอานี่ต้องเสียงอ่ะเสียงตอน อ่าสามสองกับ ห้าสอง
ปูเสียงสามสองกับห้าสอง
อ่าเสียงเลข
แมน
เพิ่นเสียงเลข
สามสองกับห้าสอง
แต่เสียงมันตั้งแต่แรกๆเสียงมันบ่มันบ่ค่อยฝันแล้วมันฝันตัวนี้แต่เนี้ย
ครับผม
อืม
ห้าสองนี่มันเป็นเลขสามตัวเด้
อ่าศูนย์ห้าสองปูให้มา
เออ แมนศูนย์หนึ่งห้าสองอ่ะนะ
โอ้
อืม
ปูเสียเลข
เอาเป็นเออมันเป็นเลขสามตัวตัวเนี้ย
อ่าสามตัว
เลยมันฝันฝันมันแล้วเอาออกจากถุงมันก็เศร้าฝัน เอาใจมันก็ฝันอีกสิแม่
โอ้เอาเลข
สิแม่นเอาว่าแต่เรื่องมันนะ
เอาเลขศูนย์ห้าสอง เอาไป
แมน
ใส่ถุงแล้วก็ไปเสี่ยงกับฝันดี
แมน
เอาเลขเอาออกจากถุงเอาไปฝันหันบ่ฝันนำบ่ปู
แมน
โอ้
ว้าย
มันก็เบียงกันเลย
ว่ามันเข่าหรือบ่ปูสามตัวหรือบ่
จักเรื่องนี้ครับให้เพิ่งให้พิจารณาบ่เอาไว้ที่ก็ได้แต่หมู่ฝันจังซี่ล่ะได้มาแบบนี้ล่ะ
โอ
เออ้เลขคำนวณนั่นน่ะ
อืม
ห้าสองเนี่ยมัน ห้าสองมันอยู่ในเลขสามตัวเนาะ
ครับผม
มันเป็นศูนย์ห้าสอง
อ่าปูให้มาศูนย์หาสอง
เออบัดนี้มันเป็นเลขกันเอาไปเสียงกันเป็นเพิ่นนั่น ศูนย์สองห้าเออแล้วเออห้าสองสองห้านั่นน่ะ
โอ้ปูเลย
เอาไปเสียงตัวนี้นะ
ปูเลยเอาไปหาสองสองหาไปเสี่ยงเหมือนฝันได้กินเนื้อกินหยังที่ที่จังสีติปู
แม่น
ว่า
มือขึ้นเนี่ยมือขึ้นแรกเอาตัวนี้เสียงกันแต่ว่ามันบ่สงสัยนะ
ครับ
ก็เสียงไม่ได้โตล่ะบัดนี้มันตัวนี้เสียงตัวนี้
อืม
ถ้าฝันอีกอ้าว
อ่า
เอาสองสามใส่กับฝันอีกอยู่นี่นะเอามันจะเตะข้างล่างข้างบนว่าตัวนี้เลยเนี่ย
โอ้
สองสองสามปูกับวงกลมแต่ตองวดพุ่น
เฮ็ดจังไดตัวนี้
อ่าสองสาม
สามสองผมก็แตกไปแล้ว
อืม โอ้ปูก็เลยฝันดี
แม่น
เอาเอาเลขตัวนี้ไปใส่ถุงแล้วก็ไปนอนมันฝันดีที่สีที่ปู
แม่น แต่ว่าถือไม้ห้องบัวแต่นี่
อืม
มันคือฝันดีแท้แต่นี่
<laughs>
มันจะต้องฝันอีกตัวนอนแต่นี่
เอาเป็นความฝันเนาะปูเนาะก็บ่แน่บ่แน่บ่นอนหรอกปูหา
ให้เป็นแนวทางเราเด้อ
ครับผม
เออพิจารณาเอาเป็นเอฟซีอะไร โคงไทยคือ
อืม
มันนี่เป็นโคงไทยเนาะ
ค่ะปู
นี่ก็ถึงเน้นสองสามคือเขาก็ หาสองนี่นะ
โอ
อ๋อ
สอ้งสมัยนะ
โอ้โค้งสุดท้ายเพิ่นก็สิเน้นคือเก่า
แน่นก็
อืม
ตัวเลขสิบกับเลขหกนี่ก็ไอ้เลขสิบมันเป็นตัวสำรองซะ อ่าในสูตรสอง กับ อ่าก็ยังกับหกห้า
อืม
เป็นตัวกันซะ
โอ้หกห้า
อืม
หก
หกห้าเป็นตัวกัน
โอ้หกห้าหกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าพี่น้องเพิ่นให้แต่ตองวดพุ่นเด้อนี่เด้อ นะ ศูนย์หนึ่งวงกลมสองสามหกเจ็ดตัวเก่า ศูนย์สอง ศูนย์สองปูก็ให้แต่ตองวดพุ่นสองสี่แล้วก็หกแปด ชุดสามตัวให้แอดมินเจี๊ยบวงกลมศูนย์ห้าสอง นะผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาติดตาม รอบที่แล้วก็แปดสองแตกนะคะปูมาใหม่ แล้วก็ล่าสุดนี่ปูกับฟันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
โอ้เห็นญาติโยมมากินข้าวกินน้ำพี่น้องลาบ มันสิหมานแล้ว
อืม
ถ้าวิ่งก็วิ่งตัวเอาก็เอาเด้อในสูตรหนึ่งอ่ะ
วิ่งหก โอ้วิ่งหกกับหนึ่งนี่เลยครับปู่ตัวเด่นคือหก
วิ่งหกลองหนึ่งให้เขา
อืม
ในสูตรในสูตรสองก็ เอ่อเน้นศูนย์กับหกคือเก่า
อืม
ตัวเด็กวิ่งนะ
อ่าอ่าวงกลมศูนย์กับหกอ๋อให้เพิ่นพิจารณาเมืองเอา
แน่นไปล่างบนโหลดเด็กวิ่ง
อืม หรือจะมาทั้งบนทั้งล่างศูนย์ห้าสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สิบมากว่าพี่น้อง <laughs> หนึ่งศูนย์ปูว่องให้ตั้งแต่ตองวดเลย <laughs> หรือว่ามักหกหาเนาะปูเนาะหกห้าหกสี่
แน่นหกขามีคนคนเอาไปกัน เอาไปเสี่ยงมันกับฝันดีกัน
อืม
แต่มันที่ลงแบบไหนแต่เนี่ยนะที่มันเลขสามตัวเลขสองตัวแต่นี่มันคือ มันคือฝันดีหลายตัวเนี่ยแต่ตัวกับฝันสองตัวเนี่ยก็คือฝันดีเด็ดเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ
มาจากไหนแต่นี่มันงงๆนี่นะมัน
้
อืม
มันก็บ่แน่เนาะปู
มันคือฝันหลายเจียดมันคือฝัน จะได้เขาฝันกับว่าฝันกับฝันดีกันเด็กกัน ในสูตรในสูตรเรื่องเอาไปเนี่ย เขาก็โทรบอกว่าฝันดีกันเนี่ยนี่
เออปูอ่ะขออนุญาตถามอ่าเมื่อกี้เนี่ยแปดสองแตกอยู่สูตรได้นี่ครับปู
ฮะ
แปดสองมันแตกอยู่สูตรหนึ่งหรือสูตรสอง
สุดแรก
เป็น
งวดที่แล้วนะ
เออแปดสองนี่สูตรสูตรสอง
โอ้มันแตกอยู่สูตรสองเด้อพี่น้องเด้อ ให้ให้เอฟซีให้
แปดสองนี่สูตรสอง
เอฟซี พิจารณาเอาเพราะว่าพี่เจี๊ยบถามปูให้แล้วเพิ่นเพิ่นงวดที่แล้วมันแปดสองมันอยู่สูตรสอง
อืม
นี่อันนี้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่สอง
แต่ว่าโค้งสุดท้ายปูปูจะเน้นตัวไหนครับผม
อ่ะโค้งสุดท้ายปูสิเน้นให้ เอฟ ซี บัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเอา
ของไทยก็เล่นให้สอง สองสาม
อ่า ค่ะ
อันกับเป็น เนี่ยสองห้าห้าสอง
อ๋อ
สองสามเดี๋ยวแอดมินจะจะติ๊กเครื่องหมายถูกไว้
เอา
เพราะว่า
วันนี้ก็ศูนย์หนึ่งก็เน้นศูนย์หนึ่ง
เขียนกระดาษเก่า อ่
อืม
ลองเออลองหกหกห้า
า เออเดี๋ยวนะครับปู่โค้งสุดท้ายเด่นสองสามแล้วก็ศูนย์ห้าสองนี่เนาะค่ะเนาะ
อ่า
อ่าตัวเด่นได้พี่น้องได้แอดมินเจ็บนี่ติ๊กไว้ให้ แล้วก็ตัวรอง ตัวรองคือหกหาติครับปู
แทนหกหายตัวรองกับศูนย์ อ่าหนึ่งศูนย์
อืม
อืม เห็นบ่พี่น้องฟังไปนำพิจารณาไปนำ
สองพี่น้องเนาะ
นะ
แต่ว่าในสูตรในสูตรสองติดไปเน้นนั่นสองสามก็
ค่ะ
ห้าสองสองห้า
หาสองสองหาอยู่นี่พี่น้องเอาเห็นบ่พี่น้องตัวบักใหญ่เลย นี่แหละพี่น้องสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายปู่มาใหม่ หรือสิแตกอีกเนาะปูเนาะ <laughs>
ว่าท่านหูกันแต่แล้วแต่บุญวาสนา
ค่ะ ค่ะก็ให้เป็นแนวทางให้พิจารณามึงเอา
ทั้งที่เราแต่ว่าอยากให้แตกละ
ค่ะปูค่ะอ่ารบกวนปูเท่านี้ค่ะปู
ที่มันให้ ใส่ได้ใส่ตรงนี้
จ้าจ้าจ้าทางช่องก็รบกวนปูเท่านี้เลยเจ้าค่ะ ค่ะปูค่ะ
แต่จะเอาผู้เนาะ
ค่ะปูค่ะ สาธุค่ะปู
จ้ะ
อ่ะ
เจริญพร
สาธุสาธุเอาพี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาดูให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นย้ำมาจังซี่ละทั้งหมดทั้งมวลนะคะเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นนี่ เพิ่นย้ำสองสามกับศูนย์สองห้าโค้งสุดท้าย นะสองสามกับศูนย์สองห้าโค้งสุดท้ายตัวรองหกห้า กระดาษแผ่นเดียวกันนี่แหละพี่น้องทั้งตองวดให้พิจารณาเอาให้ ฟังเสียงปูไปนำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเฮงๆรวยๆปังๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ